อุ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมื้อนี้มากินข้าว กินข้าวกับผัก ผัก ผักป่าผักป่าอยู่ประเทศเอสโตเนีย อยู่ยุโรปพี่น้อง เป็นการไลฟ์สดอีกแล้ว ครั้งที่สอง น้ำล้างมือ สิกินกับมือนะนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มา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  เบิ่งนี่ ผักป่าห้าชนิดพี่น้อง สิให้เบิ่ง ห้าชนิดนี่ก็สิมีอ่า ผักสะเดาฝรั่ง ผักสะเดาฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ ผักเสี้ยนฝรั่ง สองผักเสี้ยนฝรั่ง สาม ผักโขมฝรั่ง สี่ อันนี้ก็คือผักกูดฝรั่งพี่น้องรู้จักบ่ผักกูด เคยเคยกินบ่ผู้ใดเคยกินเนี่ย ผักกูดนี่ก็เลิศมากแล้วก็มีผัก นี่ มีผักอ่ากาดสนิม กาดสนิมฝรั่งพี่น้อง สะเดาผักเสียนผักขมผักกูดผักกาดสนิมหาอย่างมานี่ ที่เด็ดที่กินกับผักก็คือ ป่นหมูพี่น้องผู้ใดเคยกินแหน่ป่นหมูเนี่ย ป่นหมูใส่ปี้กล้วยปี้กล้วยก็เป็นปี้กล้วยกระป๋อง ตามจริงมื้อคืนนี่ข้อยได้เฮ็ดคลิปอะแหละแต่ว่า แสงมันมันมันเป็นจั่งใดบุ มันบ่ชัดมันเป็นเหมือนแฟลชเหมือนอิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่อันนี้อันนี้คืออาหารเสริม <laughs> ทอดมันเห็ด ผักป่าพี่น้องเอ้ยผักสะเดา ฝรั่งก็มีสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ หากินบ่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันหนาวแล้วเนาะ มันหนาวแล้ว อากาศมันเริ่มเย็น ถ้าเกิดว่า มีหิมะมีอิหยังลงมาเนี่ยก็โอ้ยหากินบ่ได้แล้วพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ มันสิบ่ค่อยเห็นดอกเนาะเพราะว่า ข้อยถ่ายในอันกล้อง iPad เด้อพี่น้อง มามาเริ่มกินกันเลย อันนี้ทอดมันกินแก้เผ็ด ป่นหมูผู้ใดเคยกินป่นหมูเนี่ย คือเอ่อ เขมรพาข้อยเฮ็ดพี่น้อง ป่นหมูนี่ อ่ะเรามาเริ่มจากผัก ผักอันนี้เลย ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อล้างมือแล้วเรียบร้อย มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่ร้านร้านนวดเจ้าของนี่ล่ะ กินอยู่บ้านเบื่อแล้วมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ แจ่วป่นหมูเลย อืม ผักเสี้ยนสุดยอดมากเลย เอาไปอันเป็นคั้นส้มผักเสี้ยนคืออยู่บ้านเราก็แซ่บ แซ่บคักคือกันพี่น้อง อืม ตามด้วยผักขม ผักขมฝรั่งพี่น้องเอ้ย แซ่บคือผักขมอีบ้านเราเลย บ่ได้แตกต่างกันเดะ จากรสชาติ ผักขมฝรั่ง ข้อยว่า ตามความรู้สึกข้อย ข้อยว่ามันแซ่บกว่า อั่น อยู่ อยู่เมืองไทยแหม อืม เพิ่นหยาบ <laughs> อืม ก็ต้องสู้ๆเอาจั่งซี้เนาะ อืม วางไว้นี่แล้วก่อน มันโยกบ่พี่น้อง โยกเนาะ ทอดมันเห็ดข้อย มา มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย อาจจะบ่ชัดดอกมั้งนี่เบิ่งทรง เพราะว่าข้อยถ่ายใน iPad ครั้งแรก ตอนแรกเฮ็ดจนว่า นึกว่าแต่สิเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดคลิปไปทั่วทีป <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามัน อันนี้บ่ อืม น่ะ กล้องมันอยู่ไสบัดนี้ วะ บัดเนี้ย เอ้า ข้อยกินผักอันนั้นข้อยลืมบอกหมู่เจ้าตัวนี้ ผักกูด ผักกูดมันสิออกรสชาติคล้ายๆ อ่า ผักปัง สิออกละเอียดละเอียดจักหน่อย อืม ตอนแรกข้อยไปเก็บข้อยนึกว่าแต่มันสิกรอบ เอามาผัดเอามาหยังมันสิกรอบคือ ผักคะน้าอิหยังซี้เนาะ แต่ว่าบ่แม่น พอไปลวกออกมาแล้วมัน มันเป็นเละๆ เป็นละเอียด แต่ข้อยก็มักกินอยู่รสชาตินี้ ผักป่า กินได้หมด อืม อืม ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดป่นหมูกินไปลองเด้อพี่น้อง ป่นหมูใส่ปีกล้วย อืม ปีกล้วย ปีกล้วยกระป๋อง เลิศ อ่ะ มาต่อด้วยผักอันนี้ ผักกาดสนิม ขอโทษ ขออนุญาตฉีก เพราะว่ามันหยาบจักหน่อย แล้วแข้วข้อยเพิ่งไปขูดหินปูนมา ข้อยยำยากจักหน่อยพี่น้อง ขออนุญาตฉีก กินต้นนั้นคือเก่าหั่นล่ะ แต่ฉีกให้มันยำง่ายขึ้นเนาะ นี่กินกับป่นหมูใส่ปีกล้วย กินแต่ป่นปลาน้ำพริกอิหยังพวกนี้ เบื่อแล้วพี่น้อง กินไหม กินเมนูใหม่ๆเนี่ย อืม หยาบเห็นบ่ แต่ก็แซ่บ ออกส้มๆจักหน่อย คันเอาไปคั่นส้มผักก็แซ่บ ผักอันนี้ อืม ยำแบบบ่แหลก เลียนเลียนเข้าไปเตะเข้ากูเลย <laughs> อืม ผักสะเดาบัดนี้พี่น้อง ผักสะเดาจ้ะพี่น้อง อื้อหือ ข้อยมากินอยู่ร้านพี่น้อง ข้อยกินเสร็จข้อยก็สิเข้า เข้าเฮ็ดงานนวด ป่นหมู หมู่เฮ็ดงานนวด มาส่องเบิ่งข้อย แซ่บ ขม บ่ได้ขมติดลิ้น ขมแซ่บพอดี สะเดาฝรั่ง เขาเอิ้นอิหยังดอกภาษาอังกฤษข้อยก็จื่อบ่ได้ ข้อยบ่ได้ใช้ไมโครโฟนคือคนอื่นเขาเด้อพี่น้อง ข้อยเฮ็ดเท่าที่ข้อยมี ข้อยมีหยังข้อยก็ถ่าย ข้อยบ่ทันได้เก่งพวกตัดต่อ พวกเฮ็ดวิดีโอ ยิ่งไลฟ์สดนี่ข้อยยิ่งบ่เก่งเลย ข้อยมักสุด <coughs> ห้าผักนี่ก็คือ ผักขม ผักขมฝรั่งข้อยมักหลาย ข้อยว่ามันมันมันแซ่บ หวานหวานเค็มเค็มมันมัน <laughs> ข้อยกินผู้เดียว ข้อยใช้มือได้ หิวข้าวนำแหละพี่น้อง นี่ก็เที่ยงกว่าแล้ว ข้อยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง เอ้ย ข้าวเช้าอยู่ อืม ป่น อยากให้เบิ่ง อืม <laughs> ข้อยจั่งกินกับข้าว กินแต่แจ่วซื่อซื่อ มีช้อนบ่ได้ประโยชน์อิหยังดอกเนาะ ฉีกแหน่จ้ะ โอ้ย อันนี้ผักกาดสนิมนี่ ผักกาดสนิม เว้าเสียงดังแรงก็บ่ได้พี่น้อง มีลูกค้าอยู่ <laughs> ข้อยมาลัก มาลักกินอยู่ในห้องซัก อืม หือ ทอดมันเห็ด เห็ดอันนั้น เห็ดเหลือง เห็ดคันตาเล่นเหลือง ข้อยมักกินผักขม ยำบ่แหลกตอนนี้ ผักกาดสนิมนี่ก็มักอยู่พี่น้อง มันหยาบ เว้าถึงมันก็บ่ได้หยาบปานใดดอก คันข้อยบ่เจ็บแข้ว คนก็ย่างไปย่างมาพี่น้อง อืม นั่งใกล้ๆฮีตเตอร์เพราะว่ามันหนาว ฮีตเตอร์อยู่ทางหลัง ผักคือบ้านเราเลยพี่น้อง รสชาติ บางคนว่ามันกินแล้วท้องเสีย คันผู้ใดธาตุ ธาตุในร่างกายบ่แข็งแรงก็บ่แนะนำให้กินเด้อผักป่านี่เด้อ เจ็บท้อง ว่าข้อยกินดุแล้ว กินประจำ กินทุกปีว่าซั้นเถาะ บ่มีปัญหาจ้ะ แต่ก็เอามาให้หมู่กินอยู่นี่ก็บ่มีปัญหาเลย เฮ็ดก็กินนำกันอยู่ เอากระดาษทิชชู่ก่อนพี่น้อง โอ๊ย ลุกยากบัดนี้ โอ๊ะ โอ๊ย น้ำล้างมือ มีน้ำล้างมืออยู่ ก็สิกินบ่เป็นตาแซ่บคือหมู่เขาดอก ข้อยบ่ได้มีไมค์ บ่ได้มีไมค์ติด นำคอเสื้อไว้ โอ้ย เผ็ดอยู่ โอ้ย เผ็ดแต่ก็แซ่บ มา ผักอันนี้ ผักกูดนี่ คันผู้ใดกินมักกินผักปัง แซ่บ เคลือบกระเพาะดีขนาดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น มันเป็นยางๆแหม <laughs> ถือกินแบบนี้ดีกว่า กินข้าวนำกันพี่น้อง ผู้ใดอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ให้ข้อยไปกินพิซซงพิซซ่าบ่ ข้อยบ่มักอีหลีเดะ พิซซ่าก็โดนโดนจั่งสิได้กินเทื่อหนึ่งเด้อ พิซซ่า ข้อยบ่มัก ข้อยเป็นคนมักกินข้าวหลายกว่ากับพี่น้อง พวก <coughs> คันว่ามีกับข้าวนี่ เอากับข้าวให้ข้อยจักกระบวงหนึ่งก็พอ ยายนั่นเพิ่นแนม <laughs> กระบวงหนึ่งก็พอ แล้วข้าวให้ข้อยเต็มถ้วย อยู่ได้ อยู่ได้ ติดตั้งแต่น้อยน้อยแล้ว กินกับข้าวหลายเหมือน เหมือนมันคาคอมันกลืนบ่ลง <laughs> ผู้ใดเป็นคือข้อยบ่ ต้องกินข้าวหลายกว่ากับ บางคนกินกับหลายกว่าข้าว อืม เวลาหิวแรงแรงก็กินบ่ได้หลายดอก กินได้ส่ำนี้ อืม พอแล้วพี่น้อง <laughs> เรื่องของเรื่องข้อยก็มากินมื้อข้อยปวดแข้ว เพราะว่าข้อยคิดอยาก แล้วข้อยก็อยากลองไลฟ์ ไลฟ์สด ใน iPad เบิ่งนำ เป็นการเทสไปในตัว <laughs> มีคนมาแอบเบิ่งพี่น้อง <laughs> แล้วเขาก็ <laughs> เขามาเข้ากล้อง <laughs> เขาอยากเข้ากล้อง เพราะว่าข้างหลังข้อยมัน มันเป็นเขาย่างเนาะ เห็นข้อยกิน อีนี่มันเฮ็ดอิหยัง เอาพี่น้อง ก่อนเขาจะตื่นไปมากกว่านี้ คือต้องขอจบคลิปไปก่อน ถือข่อยหิวแฮงแต่ข่อยกินได้บ่หลายเนาะ ก็มาลองมาเทสเบิ่งพี่น้อง คันผิดพลาดตรงใดก็ คอมเมนต์ไว้แล้วก็ ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กล้องมัน บ่ชัดข่อยเบิ่งแล้วมันเป็นมัวๆเนาะ มันเป็นจั่งใดล่ะ เป็นคือฝ้าๆลงแล้วก็ มันบ่ได้มีกล้องดี คือเขานะ แต่ข่อยมีกล้อง GoPro อยู่แต่ว่ามันต้องตัด มันไลฟ์สดใน GoPro บ่ได้เนาะพี่น้อง เว้าถึง นี่ล่ะพี่น้องผักป่าห้าชนิดอยู่อยู่ในประเทศเอสโตเนียยุโรป แซ่บพี่น้อง มีผักคือบ้านเฮาเบิดทุกอย่าง อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ มีหลายกว่านี้ ข้อยได้ลงคลิปไว้เบิดแล้ว ผักป่าแต่ละชนิดเนี่ยเดี๋ยวข้อยสิลงรายละเอียดคลิปไว้ อ่า ลงละเอียดลงลิงก์ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ผักสะเดา ผักเสี้ยน ผักโขมฝรั่ง ผักกูด ผักกาดสนิมนี่ข้อยสิลงไว้ ใต้คลิปนี้เนาะพี่น้อง <coughs> มาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วอีหลีพี่น้องเอ้ย เขาย่างไปย่างมาเขาตื่นเบิดแล้วล่ะ <laughs> บ่เคยมานั่งกินอยู่ตรงนี้ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า